เอาดีกว่า
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน เออ ญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง จากช่อง YouTube ในวันนี้ วันนี้อาตมาก็ได้บวงสรวง แล้วก็ได้พุทธาภิเษกเทวาภิเษก วัตถุมงคล ที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มาร่วมในการในงาน สำหรับ มอบแจก ฟรีก็มีแล้วก็ให้บูชาก็มี สำหรับมอบแจกฟรีนี่ก็คือวัตถุมงคลที่เป็นในรูปแบบรูปเคารพ เป็นท้าวเวสสุวรรณ เนื้อผงว่านร้อยแปดด้านข้างนี่จะเป็นพญากุมพี อืมหรือว่าจระเข้บ้านเฮาเอิ้นว่าอีแข เออ เรียกว่าทรงราหูเนาะเป็นนางราหูนะหรือว่าประทับราหูเป็นเนื้อผงว่านร้อยแปดถือว่าเป็นรุ่นแรก ของอาตมาด้านหลังจะมีชื่อว่าวัดสว่างธรรมบันดาล เออแล้วก็มีอักขระยันต์แล้วก็มีชื่ออาตมาพระครูบาชัยนรงค์วงเล็บปู่ฤาษีอันนี้เป็นของทางวัดจัดสร้างโดยตรงเป็นพิมพ์ที่สวยงามด้วย เออเป็นเนื้อผงว่านร้อยแปดเป็นว่านที่เขามาทำเอามาสร้างหลวงปู่ครูบาอาจารย์แล้วมันเหลือ อันนี้แจกฟรีนี่แบบนี้ ท้าวเวสสุวรรณนี่แจกฟรี ถ้าผู้ใดมาหาก็แจกฟรี อืม แล้ว สำหรับวัตถุมงคลที่ให้ญาติโยมได้ทำบุญ อาตมาว่าปูนสามกระสอบนะตอนนั้นเนาะสามร้อยบาท อ่าตอนที่บวงสรวงนะ ถ้าหลังจากที่บวงสรวงเสร็จแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ก็ถือว่าญาติโยมได้ร่วมทำบุญสร้างรูปเหมือนปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ถ้าผู้ใดมีความปรารถนาที่อยากจะมาบูชาอยากจะมาร่วมทำบุญ อันนี้เป็นรูปแบบ เป็นพระราหู ด้านหลังเป็นนาคราชรุ่นหนุนดวงราหูนาคราชรุ่นหนุนดวง เออเป็นเนื้อสามสี จะออกสีออกชมพูหรือว่าแดงๆนิดๆแล้วก็มีสีเขียวแล้วก็มีสีออกเอียงนะเทาๆบอก ตาไม่ค่อยดีปานใดปนอยู่ในนี่แหละเป็นเนื้อผงว่าน พระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวง รุ่นหนุนดวงมีชื่อพระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโสปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลอันนี้จัดเป็นรุ่นแรก อันนี้ก็ถือว่าสร้างเยอะพอสมควรจะบอกการสร้างก็ได้สร้าง สองพัน องค์ อืม สร้าง สองพัน องค์ สองพัน เหรียญนี่พระราหูนี่นะ ถ้าผู้ใดมีความปรารถนาอยากจะบูชาทำบุญบูชาได้ทางช่อง YouTube ต่างๆ ทำบุญบูชา แปดร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทค่าส่ง ค่ากล่อง เด้อแปดร้อยห้าสิบบาท ผู้ใดมีความปรารถนาอยากจะเช่าบูชา ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่องค์ย่าปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชจะให้ช่างเขาได้รอรูปเหมือนท่านให้เอามาเชิญไว้ที่ศาลาของเราอืมเฮ็ดเพื่อไว้ถ้ามันศาลาเสร็จก็เอามาเลยให้เข้าใจอย่างนั้น อันนี้พิธีพุทธาภิเษกอาตมาก็ปลุกเสกในพิธีบวงสรวงนี่แหละปู่ย่าท่าเสด็จของเรา แล้วก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มาหลายที่หลายทาง ท่านก็เมตตา มาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ด้วยพระคาถาธรรมรุธรรมดลธรรมดานประทานพรก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลบุญทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคล ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองถือว่าเราได้ร่วมทำบุญสร้างองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชได้ทั้งบุญด้วยได้ทั้งวัตถุมงคลด้วยขออภัยได้ทั้งวัตถุมงคลด้วยถือว่าเป็นที่ระลึก ในเมื่อท่านทั้งหลาย บูชาไป หนึ่งเหรียญนี่ แปดร้อยห้าสิบบาทท่านจะได้ของแถมเนี่ยนี่ อันนี้มอบให้ฟรี ได้เป็นคู่กันนี่นะแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าท่านเอาห้าเหรียญท่านก็ได้ท้าวเวสสุวรรณห้าเหรียญเหมือนกันเป็นเนื้อผงว่านร้อยแปดให้เข้าใจอย่างนั้นเด้อ หอมหอมได้นี่ ด้านหลังจะฝังเม็ด จะเป็นแบบนี้ อันนี้เอามาตั้งแต่แม่น้ำโขงนี่ นี่ ไม่ใช่ทำง่ายๆเด้กว่าจะหามวลสารได้ท่านทั้งหลาย ต้องรอเวลา พวกว่านพวกมวลสารก็เป็นว่านเมตตาว่านแคล้วคลาดว่าน อะไรหลายๆอย่างว่านมงคลนั่นแหละไม่ต้องสงสัยดอก เรียกว่าว่านร้อยแปดนี่อันนี้จะเป็นหิน หลายๆสี เป็นหิน หินแม่น้ำโขง เพราะว่าปู่ย่าท่าเสด็จท่านอยู่แม่น้ำโขงอันนี้ก็เป็นบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนี่ด้านหลังเป็นพญานาค ด้านหน้าเป็นพระราหูนี่พระราหูก็หมายถึงว่าหนุนดวง อืมถ้าเทียดวงดีเอาไปล่องเบิงแต่ว่าที่แน่ๆท่านทั้งหลายได้ทำบุญก็ถือว่าเป็นดวงดีแล้วล่ะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเด้อ เออวันนี้ก็จะมอบให้ทางช่อง YouTube ช่องเฮงรุ่งเรือง ช่องเจ๊ตังคนภูไทยช่องบุญธรรมนำโชคแล้วก็ช่องสตาร์ด้าชแนลแล้วก็ช่องมาริชแนลแล้วก็ช่องอีหยังเหรอ
ไอสตาร์ครับผม
ไอสตาร์ชแนลนี่มีสมีเนาะ
ครับ
เออวันนี้น่ะนะ ถ้ามีอะไรก็จะแจ้งให้อีกทีหลังเด้อหวังว่าคงจะเข้าใจ เออบูชาไป แต่ว่าอาตมาไม่ได้เลี่ยมกรอบเด้อบางท่านบางคนอาจจะเอาไปเลี่ยมกรอบเงินกรอบทองก็แล้วแต่ข้อห้ามก็ไม่มีอะไรของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลนี่แหละเด้อ ไม่ได้มีอะไรมากมายเออถ้ายังไม่ได้เลี่ยมกรอบก็เอา ถามว่าเอาใส่กระเป๋าเงินได้ไหมได้ถ้าเป็นกระเป๋าสะพายเด้อถามว่าแขวนคอได้ไหมได้ เออห้อยคอได้บ่ได้คือกันเป็นสิริเป็นมงคล หรือว่าเอาไว้หิ้งพระก็ได้เอาไว้หน้ารถก็ได้เอาไว้ใดก็ได้ดีหมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าจะจะให้ดีอาตมาอยากจะให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้เลี่ยมกรอบแล้วก็พกติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลคันเอาไว้ห้านพระเพิ่นก็รักษาห้านพระได้เนาะเอาไว้รถเพิ่นก็รักษารถไหม เอาไว้บ้านเพิ่นก็รักษาบ้านเอาไว้เฮาน้ำเฮาเพิ่นก็รักษาเฮาเด้เพราะฉะนั้น เอาไว้รถแน่ก็ได้เอาไว้บ้านแน่ก็ได้เอาไว้หิ้งพระแน่ก็ได้บ่เป็นหยังเอาผู้ละเอาผู้ละอัน เอาผู้ละสิบผู้ละเศร้าก็บ่เป็นหยังเด้อ ได้หมดเป็นสิริเป็นมงคลเสียผู้ละห้าองค์สิบองค์สององค์สามองค์ก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธา ถือว่าเราได้ร่วมร่วมทำบุญให้ช่อง YouTube ต่างๆที่ได้ พูดไปแล้วในเบื้องต้นให้เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดด้วย ก็หมายถึงว่าได้อาศัยฝากช่อง YouTube ไปนี่แหละผู้ใดมีความปรารถนาที่เป็นแฟนช่องหรือว่าแฟนคลับช่องต่างๆกัลยาณมิตรญาติธรรมทั้งหลาย วัตถุมงคลนี้จัดว่าเป็นรุ่นแรกพุทธาภิเษกปลูกเสกเรียบร้อยเด้ออาตมาบ่หาแต่เห็นอย่างอีกหลายดอก อันนี้ว่าสู้ฟังผู้ใดมีความปรารถนาก็เรียนเชิญเจริญพร ได้มีอะไรจะถามไหมบัดนี้
ถามแม่เจ้
ไม่มีบ่
เจ้ถามแม่
พุทธคุณท่านด้านใดก็ค่ะปู่
พุทธคุณนี่บ่ ได้ทุกด้าน
ได้ทุกด้านนะคะ
เออ ดีทุกด้าน
ค่ะ
เป็นสิริเป็นมงคลหมด เออ ของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลหลวงปู่เพิ่นยังบอกเราได้ว่าเอ้ยเองมีวัตถุมงคลอ่ะดีแล้วว่างั้น ดีกว่าเองมีวัตถุอัปมงคลว่างั้นมันเป็นมงคลแล้วคำว่าวัตถุมงคลเด้อ คำว่ามงคลก็คือสิ่งที่ดีที่สุด เราก็ไม่ต้องไปสงสัยถือว่าเราได้ร่วมทำบุญสร้างปู่ย่าท่าเสด็จเมื่อสร้างปู่ย่าท่าเสด็จแล้วคนก็มากราบมาไหว้เพิ่นเด้บ่แน่เด้หาจะมีโชคมีชัย คำว่าโชคชัยก็บ่เป็นว่าแต่เรื่องนั่นเด้เออการงานดีการเงินดีการดำเนินชีวิตดีการเป็นอยู่ดีราบรื่นจังซี่นะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นได้ผู้ใดได้ไปสักการะบูชาแล้วขอให้บังเกิดดีสิริมงคลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเทวคุณปกปักรักษา ด้วยอำนาจบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา ข้าพเจ้าวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับช่อง YouTube ที่เป็นสะพานบุญให้และญาติโยมกัลยาณมิตรญาติธรรมทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำบุญ พิธีบวงสรวง ปู่ย่าธาตุเสด็จนาคราชเพื่อจะสร้างปู่ย่าธาตุเสด็จนาคราชณวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณญาติโยมทุกท่านทุกคนทางใกล้ทางไกล หลายหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ขออานิสงส์นี้ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันและผู้ใดที่ได้บูชาวัตถุมงคลในครั้งนี้ไป วัตถุมงคลพระราหูนาคราชรุ่นหนุนดวงและได้รับมอบแจก ท้าวเวสสุวรรณไปขอให้มีความสุขความเจริญราบผลพุนทวีบังเกิดดีสิริมงคลดีนอกดีในดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีจิตดีใจดีกายสังขารเมื่ออธิษฐานแล้วก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้เอาละเห็นสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปรับพรเป็นภาคภาษาบาลียะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุ
ให้เข้าใจตามนี้ได้ บ่แม่นสามร้อยเหรอเด้นี่ขัดไปลงช่องได้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกดเดี๋ยวสิซับสนเด้
ผม
แปดร้อยห้าสิบบาทห้าสิบนี่ให้ค่ากล้องค่าส่งเบิ้ลให้เข้าใจว่างสั้น
ค่ะปู
ห้าสิบบาทนะ
ก็สิได้เอา
ถ้าบูชาอยู่ที่ทางวัดห้าร้อยบาทเด้อลืมบอกเด้อ ถ้าเมาอยู่ที่วัดห้าร้อยบาท
ค่ะ เจ้าค่ะ
เออจิตใส่ตู้ไว้ นั่นละให้เข้าใจตามนั้น
บางบางบางคนก็มีถามอยู่ที่ปู่ว่าคันเอามาฮอดที่แรกนี่ต้องบูชาแบบใดต้องสวดไอ้อิหยังบ่มีคาถาสวดบ่ว่าซั่น
โอ้โอ้แม่นเนาะ คาถาสวดก็ว่านะโมสามจบก็ได้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ระลึกถึงท้าวเวสสุวรรณ ระลึกชื่อก็ได้ดอกมันบ่เคยเห็นหน้าเออบ่เคยเห็นภาพแล้วก็ระลึกถึงพระราหูระลึกถึงพญานาคแล้วก็ขอพรเพื่อนธรรมดาแหละไม่ได้มีคาถงคาถาอย่างดอกว่านะโมสามจบคือนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย
ค่ะ
เออที่เอาขึ้นข้อเอายังก็ตามแต่คันคาถานี่ส่วนมากคาถา อ่าคาถาเป็นแบบ แบบของวัดนี่เนาะ โดยที่บ่ได้มีในตำราหรือว่าใน YouTube ต่างๆนี่ ใครแม่นอาตมาให้ใส่เนาะ กะว่านะโมสามจบแม่นบ่ล่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามเทื่อแม่นบ่ล่ะแล้วก็ให้ว่าพุทธังอาราธนานังนี่คุณพระพุทธเหรอเด้นี่แล้วก็ธัมมังอาราธนานังนี่พระธรรมเหรอเด้สังฆังอาราธนานังนี่พระสงฆ์เด้ให้ปกปักรักษาแล้วก็ว่าเทวาอาราธนานังเทวานี่ก็หมายถึงว่าเทพเทวานั่นนะ
ค่ะ เจ้าค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกเป็นภาษาไทยเฮาก็ได้ปกปักรักษาอาราธนาปกปักรักษาลูกหลานเด้อทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองอิหยังก็ว่าไปให้อยู่เย็นเป็นสุขให้แคล้วคลาดปลอดภัยอิหยังก็ว่าไปนะ
ครับ
เจ้าค่ะ
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังเทวาอาราธนานังเท่านั้น นี่ทำนั่นนะ
สาธุเจ้าค่ะ
ให้เข้าใจตามนั้น
ท่านผู้ชมคะสำหรับท่านใดนะคะที่ อยากจะบูชานะคะ องค์ ราหูนาคราชรุ่นหนุนดวงนะคะ ก็สามารถทักทายแอดไลน์เจ๊ตังมาได้นะคะ ตามที่ปู่ท่าน บอกนะคะว่าถ้าบูชาในงานก็จะองค์ละสามร้อยบาทนะคะ บูชาที่ช่อง YouTube แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม บูชา องค์ราหูนาคราชรุ่นหนุนดวงนะคะหนึ่งองค์ก็ มีท้าวเวสสุวรรณทรงราหูมอบให้กับท่านผู้ชมเป็นของขวัญที่ระลึกนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้หนึ่งองค์นะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีความประสงค์นะคะอยากจะบูชาร่วมสร้างรูปเหมือนนะคะ องค์ปู่ย่านะคะก็สามารถทักทายแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ของเจ๊ตังคนภูไทยศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะแอดไลน์ทักทายเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ